ย้อนแสงอยู่มันเป็นสีขาวมากๆเลยนะ ทำยังไงเนาะนี่ค่ะ อ่ากางเกงแพนเค้กนะคะกางเกงแพนเค้กค่ะ
ก็สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใส
อ่า
ลานปู่ปาริจิตนะคะวันนี้จะมาเปิดกล่องก่อนนะคะว่า
สามศูนย์ศูนย์พร้อมส่ง สามศูนย์ศูนย์พร้อมส่งสี
มีอะไรบ้างนะคะ
สีสวยเลยค่ะ
มีพัสดุมาส่งของนะคะ
ไม่แดงไม่แป๊ดนะคะสีชมพูนะคะตัวที่หนึ่งนะคะ
เอาออกดูอะไร
ก็แคปหน้าจอไว้นะคะแคปหน้าจอไว้นะคะ ก็สามศูนย์ศูนย์พร้อมส่งติดต่อได้อยู่ที่ ศูนย์เก้าหกห้าศูนย์สามหกสามสี่หนึ่งตามด้วย เค เอส ตัวเล็กนะคะก็คือ เค เอส นะก็คือ
ก็จะมาแกะกล่องนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ย่อมาจากคำใสนะคะ สีสวยมากเลยนะคะแพนเคสนะคะ
มีอะไรบ้างเนาะในกล่องนี้
ผ้าฝ้ายแท้เย็นนะคะค่าตัดยังไม่พอหรอกค่ะ
ไม่รู้ว่า ใคร
ก็คือแค่
นะคะ
สามศูนย์ศูนย์พร้อมส่งเท่านั้น
ส่งอะไรมาให้เนาะนี่นะคะ
ก็ได้ใส่เลยนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะชอบตัวไหนนะคะตัวที่หนึ่งค่ะ
โอ้โห
ตัวที่หนึ่งนะคะแพนเค้กนะคะตัวที่หนึ่ง
กล่องก็รวมๆอยู่นะคะ
อ่าตัวที่สองนี้ก็สีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงิน
อือหือ
ขาวนะคะ
มีอะไรบ้างนี้
ขาวด้วยน้ำเงินออกขาวนะคะ นี่ค่ะแผ่นเคสนะคะตัวที่สองแคปหน้าจอไว้นะคะ
อือหือ
มีสีชมพูด้วยสีไม่แป๊ดนะคะแผ่นเคปนะคะ
มีขนมด้วยนะคะ
อ่าไม่ไม่ใช่ว่ากางเกงธรรมดาแผ่นเคป
สวัสดีค่ะป้าคำใส
ก็ตัดยากอยู่นะคะก็สามศูนย์ศูนย์พร้อมส่งนะคะ
ด้วยเ
สามศูนย์ศูนย์พร้อมส่งค่ะ
ลือกดึง
ก็ อ่าไม่แพงแต่สวยได้นะคะ
ได้ง่าย ง่ายออก นะ
ต้อนรับสงกรานต์ค่ะใส่แล้วสวยแล้วเท่นะคะ
ทางที่สองต่อ
ตัวที่สองนะคะตัวที่สองนะคะ ก็ตัวที่สอง
เด็กได้ ส่ง ส่งตัวนะคะ
ตัวที่สามนี้สีแดงค่ะสีแดงนะคะ ตัวที่สามนี้ออกสีแดงนะคะแต่ก็สวยนะคะเราใส่กับ เสื้อยืดสีขาวหรือสีม่วงหรือสี
ส่งตัวนะคะ ตอนนี้
เหลืองหรือสีอะไรก็ได้นะคะแผ่นเคปนะคะ
ไม่
ผ้า
ได้
ฝ้ายแท้นะคะร้านป้าคำใสนะคะ
คุยกิน
ก็นาลุงพลนะคะนาลุงพลถ้ามาหาลุงพลก็แวะมาซื้อได้นะคะ
ค่ะมี ธุรกิจของร้าน
สีสดสวยเลยนะคะแต่มันไม่ได้แป๊ดนะคะสีก็นวลนวลอยู่นะคะสีไม่ได้เจ็บปวดนะคะเนี่ยค่ะ
รัก
ก็ตัวที่สามนะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะตัวที่สามนะคะตัวที่สาม
รัก
ใส่แล้วสวยอลังการงานสร้างนะคะ
จริงใจ ไม่ จริง
กางเกงแผ่นเคป
ไม่ จริงใจ
มีกระเป๋าด้วยนะคะ
ผู้ใหญ่ใจดีคนนี้นะคะ คือเขาไม่ออกนามนะคะ
ตามนะ
อะไรเนาะนี่ โอ้โห มีขนมนะคะนี่ มีขนม อันนี้ก็ขนม มีขนม อันนี้ก็โอ้โห ก็ได้นะคะ
ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง
แล้วอะไรอีกเนาะนี่
นี่ค่ะ ด้านหลังก็สวย
อืม ดูแล้ว
เค้ก
มีได้ มีเกมอันนี้ อันนี้ก็ขนมนะคะ นี่ค่ะ
ถือว่าถูกมากนะคะ
แล้วก็มีอันนี้ด้วย
อ่าก็ได้
มีก็ได้นะคะ โอ้โห ก็ได้เยอะเลย
พร้อม
นะคะ
นะคะ อันนี้จะเป็นสีน้ำ
มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยเนาะ เย็บหมดปีก็ไม่หมดนะคะ
สวยมากเลยนะคะ
อืม อันนี้เสื้อลุงหมวดนะคะ
ตัวที่สี่นะคะ ตัวที่ห้านี้จะเป็นลายขอนะคะ ลายสีแดงเลือดหมูนะคะ สีแดงเลือดหมู
ดูก่อนนะคะ อยากดู
สวยมากนะคะ
อ
ลายื
ม หอมมากเลย
ลายพระราชทานนะคะนี่
เสื้อหมวดฟืนเด้อนะคะ
พร้อมส่งนะคะ ติดต่อด่วนนะคะ
<laughs>
สวยมากเลยนะคะ มีกระเป๋าด้วยนะคะเนี่ย มันย้อนแสงมัน
มา
นี่เสื้อหมวดฟืนนะคะเนี่ย <laughs> แล้วตัวนี้เขียนว่ายังไงเนาะ
ลายหัวใจแล้วก็ลายขอด้วยนะคะ
อือหือ
พระราชทานนะคะ สีแดง
<laughs>
สีแดงเลือดหมูนะคะ สีแดงเลือดหมูใส่แล้วสวยแล้ว
ก็สุดยอดนะคะ
เอาไว้สองตัว
ก็ของเจ้า <laughs> ก็บอกว่าให้ลุงหมวดสองตัว แต่ไม่รู้ว่ามันมีความหมายแต่ผู้ใหญ่ใจดีคนนี้เขาไม่ออกนามนะคะ เขาเขาไม่ให้ออกนามคือ ก็ขอให้บุญหนุนนำนะคะ ก็ว่าแล้วหอมขนาดนะคะ เสื้อนี้หอมขนาดเลยนะคะ ก็ของลุงหมวดนะคะ มีอ่าทั้งยาหม่องทั้งอะไรหลายอย่างนะคะนี่ของป้าคำใสมีได้มีเอาไปเย็บนะคะ เอาไปเย็บก็ได้หลายปีอยู่หรอก อะไรเนาะนี่
อันนี้ลายไทยนะคะ
ดูนะคะ ไอ้เรือง ดูมันเข้าไปนอนอุ้ยมันก็คุกคีอยู่อย่างนั้นนะคะ ป้าคำใสก็ปล่อยให้มันอิสระ
ด้านหลังนะคะ
นะคะ
ลายเล็กๆ
คือจะไม่โอ แล้วก็ให้กินตามเวลาก็บางครั้งป้าคำใส
ด้ มากเลย
ไม่มีเวลาก็ต้องอุ้ยเลทเวลา ข้าวเช้าของ
ลายเล็กๆค่ะตัวนี้ก็
อ่า ของดาวเรือง นะคะ
ค่อยๆเลือนหายไปหลาย
ของไอ้ดาวเรืองก็บางครั้งก็ข้าวเช้าก็กลายเป็นบ่ายสองก็มีนะคะ แต่ต้องให้มันอดทนนะคะ
หกนะคะ
โอ้ปางใส่มีแล้วนะคะ ผ้ากันแดดมีแล้วนะคะนี่ หนึ่งผืนนะคะเนี่ยตัวนี้
ดึงมานะคะก็พับไปพับ
แล้วก็สองผืนนะคะ
เป็นเบอร์สิบหกนะคะสิบหกนะคะ
ผ้ากันแดด อะไรเนาะนี่โอ้แสดงว่าให้มาเย็บเอานะคะ นี่มีสามชิ้นนะคะ
ฝั่งนี้
ขอบใจมากๆเลยป้าใส่ชอบเลยนะคะ กันแดดคือข้างหน้าด้วยนะมั้ง ข้างหน้าด้วย อันนี้ก็ มี โอ้โห อะไรเนาะนี่
เดี๋ยวนะคะยังไม่อ่านคอมเมนต์นะคะ เราอ่านคอมเมนต์
อือหือ โอ้มีถุงด้วย ถุงใส่เสื้อผ้า อุ้ยสวยมากเลยนะคะ มีสองอันนะคะ มีสองอันเลย ก็ อ่า นะคะ ไม่รู้จะพูดยังไง ก็ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาป้าคำใสกับ หมวดฟื้นเด้อนะคะ ขอให้ครอบครัวของเจ้าอยู่เย็นเป็นสุข วันนี้ก็วันอาทิตย์นะคะ วันมีพลังมหาศาล
อันนี้ก็มีเบอร์นะคะเบอร์สิบห้านะคะ
ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จงปกปักรักษาเจ้า ขอให้เจ้า
สีกรมนะคะเบอร์สิบห้านะคะ
ครอบครัวของเจ้าขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไปนะคะ
มันมีเบอร์อยู่เนาะ เบอร์สิบห้านะคะสีกรมค่ะ
ก็ขอให้ท่านปู่ปาริจิตนาคราชท่านปู่ยศสุวรรณแม่โสรพีโสรดาเจ้านางสองพี่น้อง
แผ่นเล็บนะคะ แบบว่าเรียบๆนะคะตัวนี้เรียบๆไม่แฟบนะคะ
ปู่ดำปู่ทองปู่จำลองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ค่ะทาสีตรงๆซื้อเชิญซื้อนะคะเชิญซื้อ
สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สิบสี่เมืองบาดาล
เชิญชมนะคะ
แผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นหญ้าแผ่นฟ้าพระอาทิตย์ที่ส่องแสงทั่วโลก
ก็ สวยๆทั้งนั้นนะคะ
จงประทานพรให้เขาด้วยนะคะ
ค่ะด้านหลังนะคะนี่ค่ะด้านหลัง
ก็ชื่อเขาก็อยู่ในใจนี่แหละเดี๋ยวจะไปบอกปู่นะคะ
ก็ช่วยซื้อหน่อยนะคะช่วยซื้อหน่อยนะคะ อ่าโฆษณาตากแดดตากแดดยังไม่ได้ขายนะคะ
ขอให้เขามีความสุข ขอให้เขาหันซ้ายเงินมาหันขวาเงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้านเด้อ
นี่ค่ะ ก็มีเบอร์นะคะเบอร์สิบห้านะคะ
ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลนี้เศรษฐีร้อยล้าน
ตัวนี้เบอร์สิบห้าสวยแบบเรียบๆนะคะ
มือสองข้างเขานั้นหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง
เสื้อมักใส่ไม่ยากนะคะใส่เสื้อ เสื้อยืดเสื้อองค์ปู่ก็ได้นะคะองค์ปู่ปาริจิตนาคราชสีเหลืองสีแดงสีขาว
สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวลให้เงินเข้าเหมือนหาฝน
นะคะแล้วก็สีดำก็มีนะคะ
อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป ขอให้สุขภาพเขาแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไป ครอบครัวของผู้ใหญ่ใจดีคนนี้ขอให้มีความสุขตลอดปีตลอดไปนะคะ หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัดได้ข้อง คิดอะไรขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาตลอดปีตลอดไปด้วยเถิดสาธุสาธุนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ โอ้โห ถ้า สั้นๆนี่ก็เป็นอันว่าเก้านาทีเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ อ่า สิ่งของที่ อ่า เจ้าให้ค่อยก็ขอให้กลับไปหมื่นเท่าล้านเท่านะคะ สาธุ สาธุ